โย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 สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่นอนตื่นสายในโลก FiveM ทุกท่าน วันนี้กลับมาพบอีกครั้งกันในรายการ What City News อี พี หก วันนี้เสนอตอน สิบ รถพรมแดง เร็วแรงทะลุนรก ให้เสียงภาษาไทยโดย Hellgate Studio เช่นเดิมนะจ๊ะ เอาล่ะวัยรุ่นสาวสวยกับหนุ่มหล่อเท่ทั้งหลาย เอ้าไหนพร้อมซิ่งกันหรือยังจ๊ะ ไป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  เอาล่ะ ในโลกของ จี ที เอ Roleplay เนี่ย ไม่ว่าคุณจะทำงานสายขาว สายเทาหรือสายดำหรืองานนอกเหนือจากนี้ก็ต้องมีรถเพื่อใช้ชีวิตในเมือง ใช้เดินทาง ขับทำงาน ขนของ ส่งของ หรืออุ้มคน หรือแม้แต่จะหนีตำรวจก็ตามนะ แต่ก็จะมีรถประเภทหนึ่งที่ถือว่าเป็นรถในตำนานต้องเป็นคนมีเงินเท่านั้นถึงจะครอบครองมันได้ เป็นรถที่มีการนำเข้ามาในประเทศอย่างจำกัด และต้องหาเงินมาประมูลกันอย่างดุเดือดเลยละ ถ้าจะพูดให้ดีมันก็คือรถ Limited Edition กันเลยนะ เขาเรียกรถประเภทนี้ว่ารถพรมแดง โดยวันนี้เราก็ได้คัดมาแล้ว สิบ คันกับรถพรมแดงเร็วแรงแซงทะลุนรกนั่งตำครกอยู่สุรินทร์แต่ละคันจะเป็นรุ่นไหนน่าสนใจอะไรยังไงบ้างก็ไปชมกันเลยสิวะ มาเริ่มกันที่คันที่หนึ่งครับ รถคันแรกที่มีการประมูลซื้อขายในประเทศ What City กับรถรุ่น ที ทเวนตี้ หรือคุ้นตาในรถของ โอ ซี ที่ดึงมาจากรถรุ่น McLaren พี วัน รถที่มาพร้อมกับสมญานามที่ว่ากันว่าเป็นสมดุลแห่งทางตรง โดยจบราคาสุทธิไปสูงถึง ยี่สิบ ล้านบาท ครอบครองโดยนายหลงไหล เพื่อนรักเพื่อนซีของอาเฉินแห่งแก๊งดูไวท์นั่นเอง โดย ที ทเวนตี้ คันนี้มีความเร็วที่สามารถพุ่งไปสูงถึง สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงปัดขึ้นนะครับ เป็นรถที่เป็นต้นแบบของรถคันอื่นๆที่จะตามเข้ามาด้วยความเร็วและความแรงจึงเหมาะสมกับการอุ้มคนที่ได้ทั้งในเมืองและนอกเมือง แต่ ที ทเวนตี้ คันนี้ก็แลกมากับการควบคุมที่ไม่ได้ง่ายๆขนาดนั้นนะครับ แต่ด้วย skill play ของนายหลงไหลทำให้ ที ทเวนตี้ ถูกรีดศักยภาพออกมาได้ใช้ถึงขั้นขีดสุด จะเรียกว่าขับเป็นอย่างเดียวก็คงอาจจะไม่ได้เกิด แหมแต่ละคันหลังจากนี้ผมนึกว่าเขาเล่นเรซิตี้กันซะแล้ว โดยพวกคุณสามารถดูลายการขับรถของเจ้าของรถคันนี้ได้ที่ Facebook Fanpage Dopper กับโรของหลงไหลแห่งดูไวท์ได้เลยนะครับ ไปคันต่อไปกันดีกว่า บอกเลยว่ายาวๆโหดๆทั้งนั้น คันที่สองครับ เอ็กซ์ เอ ยี่สิบเอ็ด หรือ เอ็กซ์ เอ ยี่สิบเอ็ด นั่นเอง รถที่ได้แรงบันดาลใจจากรถ โอ ซี รุ่น Jaguar ซี เอ็กซ์ เจ็ดสิบห้า หรือที่คุ้นกันดีกับฉากในหนังเรื่อง ศูนย์ศูนย์เจ็ด ภาค Spectre ฉากที่เจมส์บอนด์ใช้รถคันนี้ขับหนีตัวร้ายนั่นเอง แหมเท่จริงๆเลยนะฉากนี้ แม้ซีรีส์ เอ็กซ์ เอ นั้นหน้าตาจะไม่ดูโฉบเฉี่ยวเท่ากับ ที ทเวนตี้ แต่ด้วยความที่กระทัดรัดกว่าทำให้ เอ็กซ์ เอ คันนี้มาพร้อมกับฉายาที่ว่า The Best Performance นั่นเองครับ ราคาสุทธิก็อยู่สูงถึง สามสิบห้า ล้านบาท ครอบครองโดยน้องเอ๋ยจาก บีซีเลียน ถึงน้องเขาจะชื่อน้องเอ๋ยแต่ skill การขับรถของน้องเรียกว่าไม่ใช่น้องๆเลยนะครับ โดย เอ็กซ์ เอ ตัวนี้มีความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรียกได้ว่าถ้าจะสุดในทางตรงให้มากกว่านี้ก็ต้องไปที่ ที ทเวนตี้ คันแรกเลยนะครับ อาจจะเหมาะกว่า แต่ด้วยราคาที่มากกว่ากันเกือบ สอง เท่านั้นทำให้ เอ็กซ์ เอ มีความพิเศษที่มากกว่าแค่ความเร็ว โดยซีรีส์ เอ็กซ์ เอ นั้นจะเป็นรถที่มีการเข้าโค้งที่ดีที่สุดของรถพรมแดงทุกๆคัน ขับง่ายและสมดุล รถคันอื่นอาจจะต้องลดความเร็วเหลืออยู่ที่ ห้าสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรเพื่อจะเข้าโค้ง แต่ เอ็กซ์ เอ นั้นด้วยความเร็วที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ก็ยังสามารถที่จะเข้าโค้งได้อย่างง่ายดาย ซึ่งเหมาะกับงานในเมืองแบบสุดๆ เรียกได้ว่าเป็นรถที่ค่อนข้างครบจบเลยทีเดียว โดยสามารถติดตามการ stream ของเจ้ารถคันนี้ได้ที่ Twitch ดี เอ็ม ที underscore ที วี กับโรของน้องเนยแห่ง บีซีเลียน กันได้เลยนะครับ คันที่ สาม ครับ รถคันนี้เองก็อยู่ในเซตแรกของรถพรมแดงใน What City เช่นกัน นั่นก็คือรุ่น บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เอท หรือ บี เอ็ม ไอ แปด นั่นแหละครับ ซึ่งเป็นโมเดลตรงจาก บี เอ็ม ดับเบิลยู เลยครับ สวยโฉบเฉี่ยวสะดุดตาหรูหราหมาเห่า ขาวดุดันเหมาะกับเจ้าของและแก๊งจริงๆ มากับฉายาที่ว่าหงส์ลูกผสม ราคาสุทธิอยู่ที่ สิบสอง ล้านบาท ผู้ครอบครองก็คือโทนี่มือสังหารแห่งแก๊งดูไวท์นั่นเองครับ
ไหนได้พูด สองฟาร์มมาสองล้านครับวันนี้ผมบอกให้เสกอีกสิบ
ยัดลูก เฮ้ยพี่เอาเหรอ
ไอ้สัตว์อ๋อโทษที
โดยฉายาหงส์ลูกผสมของรถคันนี้ได้มาเพราะเป็นรถที่เสมือนลูกครึ่งระหว่าง ที ทเวนตี้ รถคันแรกที่เป็นสมดุลทางตรงและ เอ็กซ์ เอ คันเมื่อกี้ที่เป็นสมดุลทางโค้งนั่นเองนะครับ โดยความเร็วของรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ แปด นั้นสามารถพุ่งไปได้ถึง สองร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเอง ถ้าเทียบกับ ที ทเวนตี้ คันแรกนั้นอาจจะถือว่าเป็นรองมาเพียงเล็กน้อย แต่จะได้เรื่องของการควบคุมที่มากกว่า สามารถเล่นได้หลากหลายกว่า แต่จะไม่เท่า เอ็กซ์ เอ นั่นเอง โดยโมเดลของเจ้า บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ แปด ของโทนี่คันนี้ก็ได้ผ่านการเปลี่ยนสีมามากกว่าหนึ่งสี ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยว่าไม่ว่าจะสีไหนก็สวยเด่นเรียบหรูจริงๆ ยังไงก็ตามนะครับ สามารถติดตามการ stream ของเจ้า บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ แปด คันนี้ได้ที่ Facebook Fanpage โมดรากับโรของโทนี่มือสังหารแห่งดูไวท์กันได้เลยนะครับ มาต่อกับคันที่ สี่ ครับ อิตาลี อาร์ เอส เอ็กซ์ โฉบเฉี่ยว ปาดเปรียว เยี่ยวไหลเลย รถที่ได้แรงบันดาลใจระหว่าง Ferrari เอส เอฟ เก้าสิบ กับ Lamborghini เข้าไว้ด้วยกัน มากับฉายา ไอ แปด Hunter ราคาสุทธิอยู่ที่ สิบหก ล้านบาท โดยปัจจุบันครอบครองโดย คอนเนอร์ แห่งแก๊งดูไวท์นั่นเองครับถึงแม้ยี่ห้อและรุ่นอาจจะคนละอันกันก็ตาม แต่ด้วยสัญชาติและสมรรถนะที่ใกล้เคียงเหมือนผสมผสานกันมา จึงทำให้ อาร์ เอส เอ็กซ์ เสมือนเป็นคู่ปรับกับ ไอ แปด โดยปริยายครับ โดย อาร์ เอส เอ็กซ์ สามารถทำความเร็วไปได้สูงถึง ส องร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่ากับ ไอ แปด แต่แลกมาด้วยอัตราเร่งที่ต่ำกว่าในบางช่วงต้น แพ้ช่วงต้นนิดเดียวจริงๆครับ แต่ อาร์ เอส เอ็กซ์ คันนี้ก็สามารถควบคุมการเลี้ยวได้ดีกว่า ไอ แปด เช่นกัน โดยภาพรวมแล้วนะครับ อาร์ เอส เอ็กซ์ อาจจะเป็นรถอีกคันที่สามารถเล่นได้หลากหลายกันเลยทีเดียว โอ้โห แต่ละช็อตนี่คนขับพรมแดงเรียกว่าโหดกันจริงๆ stand-in ในเรื่อง The Fast อาจจะคลานมากราบตีนได้เลยนะเนี่ย ยังไงก็ตามครับ สามารถติดตามการขับเฟี้ยวๆเช่นนี้กับเจ้าของรถ อาร์ เอส เอ็กซ์ คันนี้ได้ที่ Twitch เอ็ม เอฟ ไอ เอ็น แซด กับ role ของ Connor แห่งดูไว้นะครับ โอ้โห stunt stunt car สุดหล่อเท่ คันที่ห้า Pfister Neon รถที่ได้แรงบันดาลใจมาจากรถ โอ ซี รุ่น Porsche ไนน์ เอทที Spider โดย Pfister Neon นั้นเป็นรถที่มีสมรรถนะคล้ายคลึงกับ เอ็กซ์ เอ ที่ว่าจะมีความสุดของ skill อยู่ในตัว โดยเจ้า เอ็กซ์ เอ นั้นจะสุดในด้านการเลี้ยว ส่วนตัว Neon คันนี้นั้นจะมากับฉายา Super Booster รถที่มีอัตราเร่งสูงที่สุดในประเทศ กับราคาสุทธิอยู่ที่ แปด ล้านบาท โดยปัจจุบันรถคันนี้ถูกครอบครองโดยบิลลี่ คลังแสงแห่งแก๊งดูไวท์นั่นเองครับ ความเร็วเฉลี่ยของรถคันนี้จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่น้อยกว่า เอ็กซ์ เอ อยู่เพียงเล็กน้อย แต่ Neon คันนี้สามารถเร่งความเร็วที่ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรภายในเวลาไม่กี่วินาที ดังฉายารถที่มีอัตราเร่งช่วงต้นสูงที่สุดในประเทศ พุ่งจนลอยอ่ะคิดดูแล้วกันนะ
บอกแล้วว่า เพื่อนอยากจกปูนเป็นขบวนแล้วเปล่า
ถ้าอยากรีบมุดหนีภายในเมืองก็ชักไม่แน่ใจแล้วว่าระหว่าง เอ็กซ์ เอ ก็เลี้ยวดีนะ กับ Neon ที่มีอัตราเร่งช่วงต้นอย่างพุ่ง อันไหนจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่ากัน แต่ในมุมมองของผมที่เล่นเกม จี ที เอ V มาผมบอกเลยว่าผมชอบ Neon ที่สุด เพราะว่าด้วยเสียงรถที่มันเงียบเชียบ แต่สุดท้ายก็อยู่ที่ฝีมืออยู่ดี อย่างที่โดมินิก ทอเรโตเคยกล่าวว่า
สิ่งใดที่จะอยู่ในห้องเครื่องมันก็บ่สำคัญดอก สิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดคือผู้ใดต่างหากที่อยู่หลังพวงมาลัยนะ
แต่ทั้งนี้การเลี้ยวและการควบคุมของรถคันนี้ยังอยู่ในระดับที่กลางๆ ต้องเรียนรู้ภาษารถพอตัวเลยนะ ยังไงก็ตามก็สามารถติดตามการ stream ของเจ้าของรถนีออนคันนี้ได้ที่ Facebook Fanpage ปอโต้บรอทกับ role ของบิลลี่แห่งดูไวท์นั่นเองครับเฮ้ยแต่เอาจริงๆ คุณลองฟังเสียงเครื่องรถคันนี้มันบอกเลยมันนิ่มสบายหูมาก ผมชอบจริงๆคันนี้ชอบมากชอบส่วนตัวเลย ตัวรถพรมแดงเนี่ยไม่ได้มีแค่รถยนต์อย่างเดียวนะครับ แต่ยังมีมอเตอร์ไซค์ที่สมรรถนะเหมาะกับการเป็นรถพรมแดงอีกด้วยกับคันที่หกฮาคุโชด้วยสมญานามที่ขนานว่า The Best Motorcycle มอเตอร์ไซค์ที่ดีที่สุดภายในโลก จี ที เอ โดยได้แรงบันดาลใจมากมายจาก โอ ซี รุ่น Honda ซี บี อาร์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ Super Blackbird ซึ่งรถมอเตอร์ไซค์ฮาคุโชนั้นก็จะมีด้วยกัน สอง รุ่น สอง ดีไซน์ โดยรวมทั้ง สอง รุ่นเองก็ถือว่าเป็นรถพรมแดงที่มีการประมูลเช่นกันนะครับ แต่วันนี้เราจะมานำเสนอฮาคุโช Gen ทู เป็นรุ่นที่มีการอัปเกรดจากตัวดั้งเดิมทั้งความเร็วและการเลี้ยวกับราคาสุทธิอยู่ที่ เก้า ล้านบาท ผู้ครอบครองในปัจจุบันก็คือบังเทนแห่งแก๊งดูไวท์ที่ได้รถคันนี้มาจากเหตุการณ์ดูไวท์ปะทะโอเวอร์เมื่อ อี พี ที่แล้วนั่นเองครับ โดยฮาคุโชนั้นจะมีความเร็วที่สามารถทำได้ถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แทบจะเทียบเท่ากับ sport car ในประเทศหลายๆคันเลยนะครับ โดยการใช้งานที่เหมาะสมกับรถคันนี้ก็คือการซ่อมไฟภายในเมือง เหตุการณ์ที่ต้องรีบช่วงชิงให้ไปถึงที่หมายก่อนคนอื่น ลัดเลาะซอกซอยได้ไวกว่าคนอื่น แต่ถึงจะดูดีไปหมดทั้งความเร็ว การควบคุมและการใช้งานนั้น ฮาคุโชก็มีข้อเสียที่เห็นได้ชัดด้วยเช่นกัน นั่นคือการที่นั่งได้แค่สองคน และไม่สามารถเอาไปทำงานดำได้ด้วยกฎหมายในประเทศ What City มาตราที่ สี่สิบเจ็ด รัฐธรรมนูญที่ สองห้าหกสอง หน้า เจ็ด บรรทัดที่ สิบสี่ วรรคสอง ว่าความไว้ว่า หากมีการใช้มอเตอร์ไซค์ทำงานดำ ตำรวจสามารถจัดการและปิดบัญชีได้เองเลยโดยที่ไม่มีข้อยกเว้น เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ เออ อันนี้มันมีจริงใช่ไหมเนี่ย หรือใครมโน ใครหลอนกันแน่เนี่ยฮะ เอาล่ะ ยังไงก็ตามก็สามารถไปติดตามการ stream ของเจ้าของรถคันนี้ได้ที่ Facebook Fanpage Star Rick กับโรของบังเทน ขันทีแห่งดูไวท์นั่นเองครับ แต่ก็ยังมีหลายๆคนในแก๊งที่สามารถใช้รถคันนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจถ้าเจอคนอื่นขับนะจ๊ะ ตามต่อด้วยคันที่ เจ็ด ครับกับ Porsche ไนน์หนึ่งหนึ่ง Porsche ไนน์หนึ่งหนึ่ง เป็นรถที่ได้โมเดลตรงมาจาก Porsche ไนน์หนึ่งหนึ่ง Carrera S มากับฉายา ที ทเวนตี้ Shadow ร่างแยกของ ที ทเวนตี้ นั่นเอง โดยราคาสุทธิอยู่ที่ สิบห้า ล้านบาท ผู้ครอบครองก็คือ Zero Noise แห่งแก๊งดูไว้นั่นเองครับ ฉายาร่างแยกของ ที ทเวนตี้ นั้นไม่ได้มาจากหน้าตาของรถ ถึงรูปทรงจะคล้ายกันหน่อยๆ แต่ความร่างแยกนั้นมาจากความเร็วที่สามารถทำได้เทียบเท่ากัน ก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบปัดขึ้น อัตราการเลี้ยวก็เท่ากัน ราคาก็ใกล้เคียงกัน แม้จะเท่าๆกันเกือบทั้งหมด แต่ก็ยังมีความต่างที่ detail อันเล็กน้อย โดย Porsche ไนน์หนึ่งหนึ่ง คันนี้จะได้อัตราการเร่งที่ดีกว่าในช่วงต้นถึงแม้ความเร็วจะเท่ากับ ที ทเวนตี้ ก็ตาม แต่การเลี้ยวที่จะด้อยลงไปนิดหน่อยจาก ที ทเวนตี้ เรียกได้ว่าภาพรวมก็เล่นได้หลากหลายไม่แพ้กับคันอื่นเลยทีเดียว จะว่าไปนะ หน้าตาของรถคันนี้มันก็คล้ายๆกบเหมือนกันนะเนี่ย เอาฉายาไปใหม่เลยไหมกับคำว่ากบขนอง เหมือนเต่าขนองในเบเบลดเงี้ย
Welcome, Brazil!
เอาล่ะ ติดตามเจ้าของรถกบขนองคันนี้ได้ที่ Twitch Zero Noise Underscore ที วี กับโรของ Zero Noise แห่งดูไว้กันเลยนะครับ ดูดูดูการขับสิ โอ้โห ดูขนองเอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ยคันนี้ เรามาดูคู่แข่งต่างสัญชาติของรถพรมแดงกันต่อดีกว่า ศึกสองเชื้อสายกับคันที่แปด Mitsubishi Lancer Evo ไนน์ โอ้โห สายญี่ปุ่นต้องคอยเข้ากับบรรยากาศโตเกียวดริฟต์กันหน่อยนะ เป็นอีกคันที่ได้โมเดลรถจาก โอ ซี เข้ามาด้วยฉายา เอ็กซ์ เอ Hunter มาพร้อมกับสมรรถนะที่ใกล้เคียงกับรถ เอ็กซ์ เอ รถ The Best Performance จากทางยุโรปของเรานั่นเอง โดย Evo คันนี้จะจบราคาสุทธิอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า ล้านบาท ถูกกว่า เอ็กซ์ เอ ลงมาครึ่งต่อครึ่ง ครอบครองโดยอ้วนโอเวอร์ หัวหน้าแก๊งปีศาจดำโอเวอร์นั่นเอง ความเร็วที่ Mitsubishi Evo คันนี้จะทำได้อยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เท่ากับ เอ็กซ์ เอ แต่ Evo คันนี้มีสิ่งที่พิเศษที่ เอ็กซ์ เอ ไม่สามารถทำได้ นั่นก็คือการนั่งได้ถึง สี่ คน โดยหากนั่ง สี่ คนแล้ว Evo จะมีข้อเสียที่ความเร็วลดลงไปเพียงเล็กน้อย จะเฉลี่ยอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเอง อีกสิ่งที่ Evo คันนี้ดีตามรถ เอ็กซ์ เอ นั่นก็คือการเลี้ยวที่คล่องตัว สามารถทำได้ถึง เก้าจุดห้า คะแนน ในขณะที่ เอ็กซ์ เอ ทำได้ สิบ คะแนนเต็มกันเลยทีเดียว สมกับฉายา เอ็กซ์ เอ Hunter จริงๆนะครับ ถึงจะต่างสัญชาติแต่ก็ต้องขอเรียกว่าเป็นคู่แข่งที่น่าจับตาเลยแหละ โดยงานที่เหมาะกับคันนี้สุดๆ นั่นก็คือการวอ การอุ้มคน เพราะพื้นฐานแล้วรถพรมแดงจะถึกกว่ารถคันทั่วๆไป การที่นั่งกันไปได้ถึง สี่ คนพร้อมเพื่อนคู่ใจย่อมอุ่นใจกว่าแน่นอน คนเดียวหัวหาย สองคนเพื่อนตาย สามคนอันตราย สี่ คนรอดหมดเลยนะ โดยสามารถติดตามเจ้าของรถ Mitsubishi Evo คันนี้ได้ที่ Facebook Fanpage ตาเคิลไลฟ์กับโรของอ้วน หัวหน้าแก๊งโอเวอร์กันได้เลยนะครับ คันที่ เก้า ขอเชิญพบกับแฝดสี่ประตูกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม ไฟว์ เอฟ ไนน์ตี้ รถพรมแดงที่เป็นเสมือนเป็นแฝดของ Mitsubishi Evo ที่นั่งได้ถึง สี่ คนอีกทีหนึ่งครับ เป็นอีกคันเช่นเคยครับกับรถที่ได้โมเดลมาจาก โอ ซี ทั้งดุ้นมากับฉายาแฝดสี่ประตู แต่ด้วยความที่ยี่ห้อมันต่างกัน รุ่นปีก็ต่างกัน จึงทำให้ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม ไฟว์ เอฟ ไนน์ตี้ คันนี้ ราคาโดดจาก Mitsubishi Evo ที่ สี่ ประตูเหมือนกันไปถึง สองจุดห้า เท่าสุทธิราคาที่ สี่สิบสาม ล้านบาทเลยนะ โอ้โห เรียกว่าเป็นรถพรมแดงที่แพงที่สุดในประเทศกันเลยทีเดียว ครอบครองโดย Godzilla แห่งแก๊ง Notorious โดย บี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ไนน์ตี้ คันนี้จะมีความเร็วที่ทำได้เท่ากับ Mitsubishi Evo เลยก็คือ สองร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงในอัตราเร่งที่เท่าๆกันเลย แต่จะควบคุมได้ดีกว่า Evo เพียงเล็กน้อยเท่านั้น และถ้าถามว่ามันแตกต่างกันยังไงน่ะเหรอ ต่างกันที่แบรนด์ยังไงล่ะ อ่ะสคริปต์มีแค่นี้เหรอ เออ แค่นี้จริงๆด้วยเว้ย โอ้ ถึงสมรรถนะจะคล้ายคลึงกันยังไงก็ตาม แต่รถแต่ละคันก็จะมีเจ้าของที่สไตล์การเล่นที่ไม่เหมือนกันแน่นอน ยังไงก็ตามก็สามารถติดตามเจ้าของรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู สี่ ประตูคันนี้ได้ที่ Facebook Fanpage เอ่อ ก็อดกันแล้วกันนะเขาไม่ได้ stream คนเนี้ย เอาเป็นว่าสามารถไปติดตามแก๊ง Notorious และเพื่อนๆที่ที่ Facebook Fanpage Notorious ลบ เอ็น ที อาร์ แทนกันได้เลยนะครับ แล้วก็เดินทางมาถึงคันสุดท้ายของเรากันแล้วครับกับคันที่ สิบ Lamborghini ไอ พี หกเจ็ดศูนย์ เอส วี Lamborghini รถพรมแดงเซตล่าสุดที่เข้ามาในประเทศ What City นะครับ เป็นอีกคันเช่นเคยที่ได้โมเดลรถมาจาก โอ ซี หรือ Out Character ของเขาเข้ามาในเกมเลย มากับฉายา Top Speed เร็วแรงที่สุดในบรรดารถพรมแดงทุกคันกันเลยทีเดียว ส่วนราคาไม่ต้องพูดถึงครับ ยี่สิบแปด ล้านบาท ครอบครองโดยบ๊อบแห่งแก๊งกากีนัง คนคนนี้เป็นคนที่ใช้เงินตัวเองประมูลโดยที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเงินในแก๊งแม้แต่น้อย โอ้โห บอกเลยว่าสุดจริงๆ เสียเสีย โดย Lamborghini คันนี้สามารถทำความเร็วในอัตราเร่งได้สูงถึง สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ถึง สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ พูดไม่ผิดนะเนี่ย สมกับฉายารถพรมแดงที่เร็วที่สุดในประเทศกันเลย ที่แม้แต่รถตำรวจเองก็ยังไล่กันลำบากครับ ถ้าหากเทียบกันไมล์ต่อไมล์นะ แต่ใดๆแล้วก็ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ ถึงเร็วที่สุดก็ยังมีข้อเสียในด้านการเลี้ยวที่ค่อนข้างลำบาก เมื่ออยู่ในความเร็วสูงๆ ขับขี่ทำภารกิจในเมืองหลวงที่มีเส้นทางซอกแซกเยอะอาจจะทำให้เสียหลักกันไปง่ายๆเลยบินกันเลยทีเดียวบอกเลย ดังนั้นคันนี้จึงเหมาะกับการอุ้มคนนอกเมือง จกปูนนอกเมืองมากกว่า ซึ่งหนีทางตรงกันยาวๆไปเลยวัยรุ่น และเช่นเคยครับ ติดตามเจ้าของรถ Lamborghini ไอ พี หกเจ็ดศูนย์ เอส วี คันนี้ได้ที่ Twitch Nodra กับโรของบ๊อบแห่งแก๊งกากีนังกันได้เลย
เอ้ย เกินไปเปล่า ขอโทษครับ
จบกันไปแล้วครับกับ สิบ รถพรมแดงเร็วแรงแซงทะลุนรกนั่งตำครกอยู่ที่สุรินทร์ จากที่เล่ามานี่ก็คือชักอยากจะเห็นกันซะแล้วว่าถ้า สิบ คันนี้มาวิ่งสู้กันจริงๆ ใครจะอยู่ใครจะไป เพราะแค่สมรรถนะรถอย่างเดียวก็ยังไม่ตัดสินอะไรได้ อย่างที่โดมินิกทอยโต้เคยกล่าวไว้ว่า โอ้ย
อะไรที่อยู่ในห้องเครื่องมันไม่สำคัญหรอก เมื่อไหร่บทพากย์มันจะหมดวะเนี่ย ฉันเห็นด้วย เมื่อเที่ยงกินอะไรไปวะ
ก็นั่นแหละครับ เหมือนเช่นเคย ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องราวที่น่าติดตามภายในประเทศ What City แห่งนี้ และสปอนเซอร์ก็ติดต่อได้ที่เบอร์ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับ และในตอนนี้ถ้าทางเราพูดอะไรผิดไป หรือให้ชื่อผิดให้ข้อมูลผิดอะไร ก็ต้องกราบขออภัยมาในณที่นี้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติเตียนหรือพูดคุยกันได้เลยนะครับ พวกเราอ่านเสมอ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
はい、私テリヤキボイスあっという間吹き飛ばすノイズ慢心してますんでゲットペンの数も売れてます。ベーシックはサプライズでマジ毎日が危ない。